สวัสดีครับ เจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าเครื่อง GoldShell KD Lite นะครับ ตัวนี้นะครับ KD Lite ของเรานะ ก็ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักไม่หนักมากนะครับ Power ตัวใหญ่นะฮะ ตัวนี้พัดลมเสียงเบานะครับ เพราะว่าพัดลมบางมากนะครับ เดี๋ยวเราวัดขนาดให้ดูก็ได้นะครับว่ามันบางไหนเท่าไหร่นะฮะ พัดลมหนาแค่ประมาณสักสองเซนครึ่งนะครับ ซึ่งรอบพัดลมเนี่ยจะไม่ดังมากนะครับ ตัวเครื่องยาว ยี่สิบสาม เซนนะครับ สูงนะครับอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเก้า เซนนะครับ ตัวช่องพัดลมนะครับ สูงประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ความกว้างเครื่องนะ อยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ ช่องพัดลมใช้ช่องเสียบเครื่องนะก็คือ ยี่สิบ เซนนั่นแหละนะฮะ สูงเท่าไหร่ ช่องเสียบเครื่องก็คือ สูง ยี่สิบห้า เซนนะครับ ยี่สิบห้า เซนก็เสียบเครื่องได้นะ ตัวนี้ มีอะไรอีก ตัวนี้มี ข้างหน้านะครับ ถ้าใครจะใช้ตัวนี้ก็ สามารถ เอ่อ ต่อนะครับ สายแลนนะครับ แล้วก็ใส่ต่อไฟนะครับ เปิดปิดสวิตช์นะฮะ ติดเครื่องได้เลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรันเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้ของเขากันนะครับ รายได้ตอนนี้นะ หัวปักนิดนึงนะครับ เพราะว่า Bitcoin ลงนะครับ ก็ลงมาต่ำสุดของเขาแล้วแหละนะครับ ตอนนี้นะ ก็ต้องรอลุ้นอนาคตนะครับ ว่าจะกลับขึ้นมาอยู่จุดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ที่ สิบห้า ดอลลาร์ต่อวันหลังหักค่าไฟนะฮะ อันนี้คือ ห้าจุด อ่า ห้าจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์ ห้าจุด ต่อวันนะครับ หลังหักค่าไฟนะฮะ เดือนหนึ่งนะครับ ตกเท่าไหร่นะครับ คูณ สามหกจุดเจ็ด ไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเดือนละประมาณ หมื่นสามร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือนนะครับ ค่าไฟตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ประมาณ เดือน อ่า เดือนละประมาณนะครับ ค่าหน่วยละสี่บาทนะครับ จะอยู่ที่เดือนประมาณ สามพันแปดร้อยสามสิบ ต่อ ต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิด อ่า ผมตีไป สามพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับ ก็คือ ลบ สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะกำไรอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันห้าร้อย ต่อเดือนนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ ทำการคืนทุนนะครับ หนึ่งแสนเก้าเก้า นะครับ หารด้วย เอ่อ รายได้นะครับ ณ ตอนนี้นะ ซึ่งอยู่ที่ ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ ก็จะคืนทุนประมาณ สามสิบ เดือนนะ แต่ถ้าเกิดมันไปจุดพีคที่ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราเห็นนะ ก็คือ สิบห้า ดอลลาร์ต่อวันนะครับ ถ้า สิบห้า ดอลลาร์ต่อวันเนี่ย ก็จะคืนทุนประมาณอ่าได้เดือนประมาณ หมื่นหกพันห้าร้อย นะ ถ้า หมื่นหกพันห้าร้อย คือเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งเลยนะรายได้นะครับ ก็ปีหนึ่งคืนทุนเลยนะฮะ งั้นมันก็มีโอกาสนะครับในการคืนทุนเร็วได้เหมือนกันนะ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ อ่ะวันนี้มาใช้งานกันดีกว่านะครับ เรามาดูกันว่าเสียบอะไรบ้างนะ ใช้งานตัวนี้ อ่ะตัวนี้ก็เสียบสายแลนนะครับ แค่นี้เองนะครับแลนเข้าไปเสียบปลั๊กรับตั้งนะฮะ อ่ะเสียบแลนเสียบไฟนะครับ ดูให้ดีนะครับ ก่อนเสียบนะว่าทุกอย่างไม่งอไม่เบี้ยวไม่คดนะครับ เหล็กไม่ไปติดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปลั๊กเสียบแน่นดีนะ เพราะงั้นมันมีคำเตือนอยู่นะครับ ด้านบนนะครับว่าควรเช็คอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเขาก็บอกว่าให้เช็คนะครับ physical นะครับ ว่ามีเหล็กบุบไปติดพัดลมไหมนะครับ อย่างที่สองเนี่ย ก็ให้ระวังนะครับว่าปลั๊กเนี่ยมันแน่นดีหรือเปล่านะครับ ระวังไฟช็อตนะครับ ต้องดูเช็คปลั๊กให้ดี ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าระวังเรื่องความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยลมเข้าเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบห้า องศา สิบถึงสามสิบห้า องศานะครับ แล้วก็ความชื้นนะครับที่ลมเข้าเนี่ยไม่ควรเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัดความชื้นกันให้ดีนะครับ อย่าใกล้แหล่งน้ำนะครับ มันจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะฮะ แล้วก็วอยไม่ควรขาดนะครับ วอยต้องใช้งานได้นะ แล้วถ้าจะแกะเครื่องนะครับ แกะได้แค่พัดลมนะ เป่าฝุ่นนะ ถ้าแกะเครื่องเนี่ยก็จะหมดประกันนะ เพราะวายจะขาดนะฮะ แล้วก็ขออนุญาต GoldShell ก่อนแค่นั้นเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เรามาเปิดเครื่องกัน เราเปิดสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานอย่างนี้นะฮะ พอเครื่องทำงานปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการไปหา ไอ พี address ของเครื่องนี้กันนะครับ ตัวนี้หาได้ที่ไหนนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะ ตัวนี้ไปที่เว็บ GoldShell เลยนะครับ GoldShell เสร็จแล้วไปที่ตัวของอ่า Support นะครับ Support เสร็จนะฮะ ก็จะไปที่ ไปที่เมนูด้านล่างนะครับ ที่เป็น Find Miner นะฮะ ก็จะเห็น ไอ พี ขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเป็นชื่อ GoldShell KD Lite นะครับ ไอ พี อ่า จุดสองสี่หนึ่งนะฮะ กดตั้งค่าได้เลย มันก็จะไปที่หน้าตั้งค่าของ GoldShell ได้เลยนะครับ ตัวนี้ พอมาที่หน้าตัวเครื่องนะครับ เราก็อย่าลืมเปลี่ยนภาษานะ ไปที่รูปธงชาติจีนเนี่ยนะครับ กดเป็นธงชาติอเมริกาแทนนะครับผม ก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้า mining status นะครับ เราก็เพียงแต่ไปกดนะครับ ไปกดตรง pool setting นะครับ เสร็จแล้วก็ set pool นะครับ set pool ใหม่นะครับ ตอนนี้มัน pool default อะไรสักอย่างนะครับ เราก่อนจะ set pool ได้เราต้องปลดล็อกก่อนไป unlock นะครับ ใส่ user ตามที่เขาบอกเลยหนึ่งถึงเก้านะครับ ก็เรียงไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ unlock เรียบร้อยนะฮะ unlock เสร็จนะครับ เราก็สามารถจะใส่ pool นะครับจะ save password ก็ได้นะ อ่ะ ใส่ pool ตรงนี้ก็กด add ได้เลยนะครับ pool ตอนนี้ที่เขาแนะนำก็จะมี pool มานะครับ ดี เอ็กซ์ pool นะครับ แล้วก็ เอฟ ทู pool นะ เราเอาง่ายๆก็คือ เอฟ ทู pool นะครับ เอฟ ทู pool เนี่ยใช้ยังไงนะครับ ก็ไปที่เว็บ เอฟ ทู pool ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเว็บที่ใช้ไม่ยากนะครับ พอมา เอฟ ทู pool เสร็จนะครับ ตัวนี้ไม่ต้อง sign in อะไรเลยนะฮะ ตัวนี้ อ่ะ เมื่อกี้เป็น เอฟ ทู pool ใน อ่ะ อีกอันหนึ่งนะครับ เข้า เอฟ ทู pool ตัวนี้ดีกว่า ง่ายกว่านะครับ เอฟ ทู pool ดอท คอม นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวของ อ่า เค ดี เอ นะครับ สามารถใช้ตัวของกระเป๋ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ เราก็เลือกเป็นเหรียญ เค ดี เอ ได้เลยนะครับ แล้วก็กระเป๋ามาใส่นะครับ อ่ะ เราใส่กระเป๋า เค ดี เอ เลยนะครับ เอากระเป๋า เค ดี เอ จากไหนนะครับ เราก็ทำการล็อกอิน Binance ให้เสร็จสรรพนะครับ กระเป๋าเอามาจากที่ Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Fed and Spot นะฮะ แล้วเราก็เลือกเหรียญนะครับที่เป็น เค ดี เอ นะฮะ ไม่ใช่ ดี ซี อาร์ นะ เค ดี เอ นะครับ ไปที่ Kadena นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ Deposit นะครับ Deposit เสร็จนะครับ ก็จะได้กระเป๋าออกมานะครับ เป็นเลขนี้นะ กด Copy นะครับ แล้วก็มาวางที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วางที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ ถ้าจะตั้งค่าตัวของเครื่องนะครับ เราก็ต้องตั้งให้เหมือนกับตัวนี้ ก็คือตรง pool setting นะครับ ที่เรา add เข้าไปนะครับ เราใช้ เอฟ ทู pool นะ แล้วก็ miner name นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวกระเป๋านะครับ จุดด้วยชื่อเครื่องนะครับ เค ดี Lite นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ตามเขาไปเลย หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ทีนี้เราก็ทำการ apply ได้เลยนะครับ พอมัน apply เสร็จเนี่ย มันจะอยู่บรรทัดล่างนะครับ เลื่อนมาบรรทัดบนนะครับ เพื่อให้เครื่องทำงานที่ pool แรกนะครับ ตัวนี้ มันก็จะขึ้นเขียวๆนะครับ ก็คือจะเริ่มขุดนะครับ และเรามาดูฟังก์ชันระหว่างรอการขุดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีหน้า Home นะครับ Home ก็จะบอกเรื่องของแรงขุดนะครับ พัดลม สี่ ตัวนะครับ รอบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ Error มีบ้างนะครับ เป็นปกตินะ แต่ Reject ยังไม่มีนะฮะ Power นะครับ อยู่ที่โหมด Hash Rate นะครับ แล้วก็ออนไลน์มานานแค่ไหนนะครับ อุณหภูมิหน้าหลังเท่าไหร่นะครับ โมเดลรุ่นอะไรนะครับ เวอร์ชันเฟิร์มแวร์ แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ตัวของต่อมานะครับ ก็เป็นเมนู Miner นะครับ ก็คือการขุด pool ไหนนะครับ แล้วก็ตัวของโหมดนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ถ้าเกิดจะให้มันกระพริบนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องนี้นะว่ากดตรงนี้เปิดนะครับ ปิดตรงนี้ apply ปิดไปนะ ไฟเห็นกระพริบอย่างนี้นะฮะ ปิดมันก็จะดับไปนะครับ ตัวนี้เลือกอัลกอริทึมได้อัลกอริทึมเดียวนะครับ ก็คือ Bake ทู เอส นะฮะ หรือ เค ดี เอ นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ในการตั้งค่าเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาขุดแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สิบเอ็ดจุดห้าสองห้าสาม ที เอช แล้วนะครับ อ่ะ เครื่องก็เราค่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะ เมนูต่อมาก็คือ System นะครับ ไว้สำหรับตั้งค่า ไอ พี ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากให้มัน auto นะครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้เป็น fix ซะนะครับ แล้วอันนี้ก็ auto อยู่จะ fix ก็ fix ได้นะครับ ก็กดเปิดนะ ตัวนี้ไม่รองรับ Wi-Fi นะครับ เป็น เป็นตัวผ่านแลนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเพิ่ม Cloud Monitor ได้นะครับ ไปเอา key ที่สมัครของตัว Cloud ของอ่า GoldShell นะครับ ก็คลิก Enable ไปแล้วก็เอา key มาใส่นะ ก็สามารถ monitor ผ่าน Cloud ได้เลย อยู่ที่ไหนบนโลกนะครับ ก็สามารถดู status เครื่องได้นะฮะ ต่อมานะครับก็เป็น password นะครับ ในการเปลี่ยนก็ใช้ หนึ่งถึงเก้า แล้วก็เปลี่ยน password ใหม่เอานะฮะ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับอัพเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ใครมีเฟิร์มแวร์ใหม่ก็มาอัปโหลดนะครับ เพื่อจะอัปเดตเครื่อง แต่ไม่จำเป็นเสมอไปนะฮะ ก็คือถ้าเครื่องเดิม เอ่อ ของเดิมดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องอัพนะครับ แล้วก็ตัวของ Restart Miner ก็คือเป็นการ reset เอ่อ เปิดปิดเครื่องใหม่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ Factory Reset ก็คือเป็นตั้งค่าเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้มีไฟล์ ไอ พี ก็คือหา ไอ พี ของเครื่องนะครับ ผ่านเว็บ ไฟล์ ดอท โกเชล ดอท คอม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Cloud ของเขานะครับ ที่สำหรับไว้สำหรับหา ไอ พี ได้เหมือนกัน แล้วก็บอกถึง status เครื่องนะครับ ตัวนี้เสียงไม่ดังมากนะ นี่ run เครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้แรงขุดก็มาที่อยู่ที่ สิบสี่ ที เอช แล้วนะครับ ก็เสียงยัง hardware error ลดลงมาแล้วนะ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะ มันมีเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าเครื่องขุดเนี่ยมันก็อาจจะมีการส่งข้อมูลที่ผิดพลาดได้บ้างนะครับ ลงมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ละนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ รอไปสักพักมันก็จะปรับคงที่ของมันนะครับ แล้วก็จะมีกราฟเริ่มขึ้นมานิดๆแล้วนะครับเดี๋ยวรอกราฟขึ้นอีกสักพักหนึ่งนะครับลองปล่อยขุดแป๊บหนึ่งก่อน พอปล่อยขุดสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะ กดมาค้นหาในการขุดนะครับในพูได้นะฮะ ก็ด้วยเอ่อ worker นี้นะครับแล้วก็ เอ่อเข้ามานะครับก็เจอออนไลน์นะครับเป็น เค ดี Lite นะครับเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับแรงขุดเข้ามาในพูที่ เก้าจุดสี่ ที เอช แล้วนะครับตัวนี้ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับเราเป็นแรงขุดเฉลี่ย สิบห้า นาทีนะฮะก็ต้องขุดไป สิบห้า นาทีก่อน นะ แล้วก็ตอนนี้รายได้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลามันจ่ายนะครับก็จะ จ่ายมาอยู่ใน Record นะครับ Payout Record นะครับเนี่ยมันก็จ่ายเข้ากระเป๋าเราเลย นะ Income นะครับเข้าเท่าไหร่นะครับจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถดูได้นะ นี่แรงขุดเข้ามาแล้วนะครับ เป็น Real Time หรือว่าจะเป็น Hash Rate นะฮะ เป็นกราฟแต่ละแบบนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดู ไฟกันดีกว่านะฮะว่าตอนนี้แรงขุดที่ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ที เอช นะฮะกราฟเริ่มขึ้นมานะ ว่ากินไฟเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด วัตต์นะฮะก็คือ ไม่สูงมากนะครับถือว่าเรทดีนะฮะ ตัวนี้ปลั๊กเดียวนะครับก็คือ เรทเท่าไหร่เท่านั้นเลยนะครับไม่ต้องคูณอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวัดเสียงกันนะครับ เสียงตอนนี้นะครับ เราใช้แอปมือถือวัดเสียงเลยได้นะครับตอนนี้ก็ ติดเครื่องอยู่ที่หกสิบสามองศาเท่านั้นเองเอ้ยหกสิบสามเดซิเบล โทษทีครับไม่ใช่อุณหภูมินะหกสิบสามเดซิเบล หกสิบเอ็ดด้วยซ้ำนะครับถ้าเราไม่พูดนะมันก็อยู่หกสิบเอ็ดเดซิเบลด้วยนะ เดี๋ยวดูห่างจากเครื่องฟุตหนึ่ง อยู่ที่ห้าสิบเก้าเดซิเบลซึ่งเสียงเบามากนะครับบอกเลยว่าเสียงเบามากนะครับตัวนี้ ก็คือเสียงใช้ได้เลยนะครับเสียงค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็แรงขุดเนี่ยก็ถือว่ามาโอเคนะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็จะเต็มนะ ก็คือ เสียงเบานะครับผมว่าเบาพอๆกับ เค ดี เอ เค ดี Box เลยนะครับ เอาพอ เค ดี Box เลยนะ เค ดี Lite นะครับ ผมว่าใช้ในบ้านได้สบายนะครับ ไฟน้อยแล้วก็ เสียงเบานะครับแนะนำนะ ถ้าใครเล่นนะฮะก็ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ เราดูแรงขุดตอนนี้ก็มาที่ สิบห้า ที เอช แล้วนะครับ แล้วก็ ฮาร์ดแวร์ลดมาเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะรอบพัดลมตอนนี้ สองพัน รอบนะครับ ซึ่งก็ยังเบาอยู่นะฮะ อุณหภูมิเครื่องนะครับ มันจะร้อนหน่อยเพราะพัดลมมันเบานะครับ แปดสิบเอ็ด องศา แปดสิบสอง องศานะครับ หน้าเครื่องเข้า หกสิบห้า ออก แปดสิบสอง นะ ก็อาจจะใช้พัดลมช่วยดันได้นะ แต่พัดลมเข้าเนี่ยก็ควรจะให้ลมเย็นนะฮะในการเข้า เพื่อที่จะให้ อ่ามันระบายความร้อนได้ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองวัดให้ดูไฟชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะการกินไฟนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง วัตต์นะครับ ก็คือเลขตรงนี้นะ ใช่นี่เลขอยู่นี่นะฮะวัตต์ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง วัตต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง วัตต์ ที่แรงขุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า สิบห้า ทีราแฮชนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะขึ้นไปอีกนะครับต้องรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่ะเรามาสรุปแรงขุดของตัวนี้กันนะครับ แรงขุดตัวนี้นะขุดมาสักพัก reject ก็หายไป hardware error ก็หายไปนะ แรงขุดจะอยู่ สิบห้าจุดสี่สี่ ที เอช นะครับ อาจจะยังไม่ถึง สิบหก เพราะว่าด้วยความร้อนที่ขึ้นสูงมากๆนะครับทำให้ อุณหภูมิเนี่ยอาจจะยัง แรงขุดนะครับ อาจจะพุ่งขึ้นไปได้ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ทำแรงขุดออกมาได้ประมาณนี้อยู่นะครับ ก็คือประมาณเกือบเกือบสิบหกอยู่นะครับ มีบางช่วงก็ขึ้นไป สิบหก บ้างนะครับ เนี่ยครับ เช่น สิบหก นะ บางช่วงก็เลยนะฮะ ก็เฉลี่ยก็ประมาณนี้ สิบห้าจุดห้า ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เจ้าการขุดของ เค ดี Lite นะครับ แล้วก็เสียงที่เบามากๆนะครับ พัดลมเขาเบามากๆจริงๆนะครับ เสียงเขานะครับก็คือ อยู่ที่ ประมาณ หกสิบเอ็ด เดซิเบลนะครับ การกินไฟ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ วัตต์นะฮะ ก็โอเคนะครับ ในเรทนี้นะครับ ก็คือบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงขุดนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะ แรงขุดเขา สิบสี่จุดห้า สิบห้าจุดห้า นะครับ บางทีก็ สิบหกจุดสอง นะฮะ เนี่ย ก็บางช่วงก็ สิบหกจุดสาม นะฮะ มีนะครับ มี สิบหก กว่าๆนะ สิบหกจุดสี่ อะไรประมาณนี้นะ ก็ฝากไว้ให้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้งานรุ่นอะไร หรือว่าอัปเดตราคาเครื่องขุดก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ กับเสียงที่ค่อนข้างเบามากของเครื่องนี้นะครับ ซึ่งรอบพัดลมนะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เองนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ อุณหภูมิอ่าเครื่องแรงขุดนะครับ ก็ ไปเอ่ออยู่ที่ประมาณสิบหกเอ่อ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหกจุดสี่ เทราแฮชนะครับ การ์ดหนึ่งประมาณสิบอ่าประมาณ เจ็ดถึงแปด เทราแฮชนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า องศานะ ควรรักษาไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ควรเกิน เก้าสิบ กว่าๆนะครับ ถ้าเกินก็อาจจะต้องหาที่ระบายความร้อนให้มันเย็นขึ้นหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ฝากไว้ให้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner แล้วคลิปหน้ามาเจอกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ลาไปให้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ปิดท้ายด้วยแรงขุดในพูนะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เทราแฮชนะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ อ่า สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เทราแฮชนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ เกินสเปคอีกนะฮะ ในพูนะครับ อ่า ก็ถือว่ามาเต็มนะครับ ถ้าดูในพูนะ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จี เอช นะครับ นะแรงขุดส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเราขุดครบวันนะครับ จะขึ้นมานะงั้นแรงขุดเอ่อตัวนี้นะครับ มา สิบเจ็ด กว่านะครับ ก็ถือว่ามาเต็มนะ ออนไลน์หนึ่งเครื่องเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็มีกราฟออนไลน์กราฟรวมนะ สามารถแยกเครื่องได้นะครับ ก็จะมีกราฟเรียงลงไปเลยนะครับ ถ้ามีหลายเครื่อง แล้วก็มีกราฟรวมตรงนี้นะ ก็ขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด เทราแฮชนะฮะ ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ